ประชาชนแห่ทำบุญไหว้พระหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อในวันพระใหญ่ “วิสาขบูชา” ภายใต้มาตรการทำบุญวิถีชีวิตใหม่ วิถีชาวพุทธยุคโควิด-19 เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 บรรยากาศการเดินทางมาทำบุญที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อ บ้านน้ำโมง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่มีหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนสองฝั่งแม่น้ำโขง ไทยลาว ที่ประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหาร ได้มีประชาชนเดินทางมาต่อแถวเรียงคิว เพื่อที่จะรอวัดอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อจะเข้าไปในวิหารทำบุญกราบไหว้ขอพร จากองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ อีกทั้งวันนี้ยังตรงกับวันพระใหญ่ “วิสาขบูชา" ซึ่งเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงพาครอบครัวมาทำบุญกันเป็นจำนวนมาก ภายใต้มาตรการทำบุญวิถีชีวิตใหม่ วิถีชาวพุทธยุคโควิด-19 โดยทางวัดมีการตั้งจุดวัดอุณหภูมิร่างกาย ทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกรายที่จะเดินผ่านเข้าไปยังภายในวิหารหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ทั้งด้านขาเข้าและขาออก มีการลงทะเบียนและสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา จึงทำให้มีประชาชนที่มาต่อแถวเรียงคิว ยืนรอกันอยู่อย่างด้านนอกวิหารนานกว่าปกติ ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเกือบตลอดทั้งวัน